สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตรถน่าใช้ราคาดีๆ แล้วก็รถประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ขับทุกให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถยนต์มือ 2 เกรด A นะคะ มาที่เพชรยนต์ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเราคัดรถเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีแต่รถที่คุณภาพดีๆนะคะ แล้วมีwarranty ให้หลังการขายด้วยนะคะ ก่อนรับรถก็ทำรถให้สวยเลยทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ แล้วรถทุกคันนะคะ ก็จะมีช่างตรวจรถให้ด้วยมีใบเซอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพาชมในโซนของรถเล็กนะคะ จะเป็นพวก Vios แล้วก็เป็น Yaris นะคะ รถที่มีความประหยัดน้ำมันแล้วก็มีความอึดถึกทนนะคะ แนะนำเลยใช้โตโยต้านะคะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็สามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาชมคันแรกกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ จะเป็นรุ่น 1.5 มิตรนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ปี 2020 ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 95,000 นะคะ 95,000 กิโลนะคะ ได้รถที่น้องๆเขาเรียกว่าอะไร คือเป็นรองท็อปได้เลยนะคะสำหรับตัวมิดคันนี้นะคะ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อยากได้รถผ่อน 6,000 กว่าบาทแนะนำเลยนะคะ แล้วเป็นรถเก๋งที่ดูยังไงก็ไม่เก่านะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยมเลยนะคะ มาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Vios เช่นกัน เป็นรุ่น 1.5 มิตรนะคะ ปี 2021 ไมล์120,000นะคะ ไมล์120,000 ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นมิดเช่นกันนะคะ ออปชันต่างๆ ด้านในหน้าจอทัชสกรีนมีให้พร้อมเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะเบาะหนังด้านในได้เป็นสีดำนะคะ ใครชอบรถที่มีความอึดถึกทนนะคะ แนะนำเลยใช้ Vios นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ 389,000 บาทเช่นกัน ไมล์การใช้งานนะคะอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2021 ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถทักสอบถามเกได้เลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถ แล้วยิ่ง Vios นะคะ ออกรถง่ายนะคะ ออกรถง่ายออกแบบฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ราคาเดี๋ยวเกอัปเดตให้นะคะ จะเป็นรุ่น 1.5 Entry นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.5 Entry ราคาอยู่ที่ประมาณ 359,000 บาทนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพวกเลขไมล์นะคะเกอัปเดตให้นะคะ คันนี้เลขทะเบียนนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น Vios เช่นกันนะคะ Vios 1.5 Entry ปี 2020 นะคะ ราคา 359,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนประมาณ 6,500 ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รถสีขาวนะคะ ใครหาอยู่แล้วคันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้านในนะคะ ส่วนใหญ่ Entry นะคะเขาจะได้เป็นเบาะผ้า แต่คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ราคาพิเศษสุดๆเลย 359,000 บาทนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ รายได้อยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะ คันนี้ได้รถปี 2022 เป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ เป็นรุ่น 1.2 สปอร์ตนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ปลายนะคะ 6,000 ปลาย 6,800 ประมาณนี้เลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 40,000 กิโลนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเกได้รถที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะมาดูฝั่งนี้ยังมี Vios นะคะ Vios 1.5 มิตรสีขาวอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5 มิตรนะคะ ราคา 369,000 บาท นี่ได้สีขาวเป็นน้องๆตัวท็อปได้เลยนะคะ ตัวมิดนะคะ หน้าจอมีให้นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะสำหรับใครชอบเป็น Vios นะคะ แนะนำเลยนะ สีขาวก็สวยเช่นกันนะคะ คันนี้ก็ราคาแค่ 300,000 นะคะ 369,000 บาท ไมล์การใช้งาน 130,000 กิโลนะคะ ได้รถปี 2019 ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัว Yaris นะคะ 1.2 Sport ปี 2022 นะคะ คันนี้จะเป็น Ativ เช่นกันนะคะ ราคา 399,000 บาทนะคะ คันนี้ก็ได้ความประหยัดน้ำมันขนาดบอดี้กระทัดรัดนะคะ หาที่จอดรถง่ายๆ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 50,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็เลขไมล์ไม่ข้ามแสนของเรามีเยอะเลยนะคะ ของเรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะคัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้านะคะ รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนี่หลายคันมากๆนะคะ คันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ Yaris Ativ สีขาวซึ่ง เป็นรถที่น่าใช้หาที่จอดรถง่ายๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ มาดู 5 ประตูกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Yaris 1.2 Smart ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นได้เป็นรถ 5 ประตูนะคะ รถ 5 ประตูอเนกประสงค์นี่มีความประหยัดน้ำมันเช่นกันนะ คันนี้นะคะเลขไมล์การใช้งาน 20,000 เลย 26,000 นะ 26,000 กิโลนะคะ ได้รถปี 2024 ด้วย นี่รถปีใหม่อีกคันนะคะสำหรับใครหาอยู่นะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้ปี 2024 นี่ สภาพเดิมมากๆนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ สภาพเดิมๆให้มาแบบนี้ได้เป็นรถ 5 ประตูนะคะ รถ 5 ประตูอเนกประสงค์นะคะ ใช้ในเมืองนี้ยิ่งสะดวกนะคะ ไปตลาดหรือว่าไปรับส่งนักเรียนนะคะ น้องๆเด็กๆนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่บอดี้ เหมาะสมมากนะคะ หาที่จอดรถง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะที่หารถเป็นรถยนต์คันแรกนะคะ น้องๆนักศึกษาก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ขับรถไปหามหาลัยหาที่จอดรถง่าย ๆเลยนะมาดูสีแดงกัน 5 ประตูอีกคันหนึ่งเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ราคาเดี๋ยวเก๋อัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่มานะคะ ใครที่ชอบนะคะ รถที่มีความ ประหยัดเท่ แล้วคันนี้แต่งแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับสายซิ่งเลย ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักแจ้งบอกเก๋ได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาเลขไมล์เดี๋ยวเก๋อัปเดตให้นะคะ เลขทะเบียน 3221 นี้เลยนะคะมาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น รุ่น Yaris a t i v เช่นกัน คันนี้เป็นตัว premium luxury เลยนะคะ ตัวท็อปอีกคันหนึ่งนะคะตัวท็อปอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ใครสนใจรถที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ออปชั่นมาให้จัดเต็ม แนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris a t i v นะคะ 1.2 Premium Luxury นะคะคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท ป้ายแดงนะคะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ 699,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครหารถใช้งานอยู่นะ เก๋แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยคันนี้รถปี 2022 ไมล์ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์การใช้งานแค่ 30,000 กิโลได้ตัวท็อปไปใช้งานนะคะ กล้อง 360 แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเลยนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ถือว่าได้รถที่มีความออปชั่นเยอะ แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ตัวท็อปแบบนี้ไปใช้งานคุ้มค่ามากๆนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 เท่านั้นนะคะ นี่เลยนะ รถผ่อน 9,000 เอาตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะคะ 1.2 Luxury Premium นะคะ ได้ 549,000 บาท สีเทาดำนะคะ ใครหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น Vios นะคะ ราคาเดี๋ยวเกอัปเดตให้รู้สึกว่าคันนี้จะแต่งแม็กเท่มาด้วยนะคะ นี่ให้ความเท่มาเลย ส่วนราคานะคะ เดี๋ยวเกอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ น่าจะคุ้มค่าที่สุดเลยใครที่หารถที่แต่งเท่มาแล้วแนะนำเลยนะคะจำเลขทะเบียนไว้แล้วทักหาเกได้นะคะมาดูคันนี้กันนะคะสำหรับยาริสหลังคาดำนะคันนี้ก็ให้ความเท่ให้ความพรีเมียมมาเช่นกันนะคะ เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ราคา 469,000 บาท ปี 2022 กับไมล์การใช้งาน 30,000 กิโลนะคะเลขไมล์การใช้งานแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะยาริสหลังคาดำคันนี้นะคะ 60 ปี limited ด้วยนะคะ ราคาดีด้วย สนใจก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะคะมาดูฝั่งนี้กัน คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Vios 1.5J นี่ราคาประหยัด ใครอยากได้รถราคาประหยัดเป็นคันนี้เลย 299,000 บาทนะคะสำหรับ Vios 1.5J คันนี้นะคะ แล้วก็ได้รถปี 2018 ไมล์การใช้งาน 80,000 นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกหลายคันมากๆนะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งที่เก๋พาดูรถวันนี้นะคะ อัปเดตส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมีแจ๊สจอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับ Honda Jazz เพิ่งเข้ามานะคะ เป็น Honda Jazz 1.5 S นะคะ ราคา 49,000 บาท นี่ Honda Jazz สีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับใครหาอยู่นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าจะมีแต่ได้กับได้แน่นอน เพชรยนต์นะคะ เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์ขายมามากกว่า 26 ปีแบบนี้นะคะ มั่นใจได้ และลูกค้านะคะมีอยู่ทั่วประเทศเลย ทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพนะคะ บางท่านนะคะไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามั่นใจในเพชรยนต์นะคะ เราก็จะมีบริการ ส่งรถสไลด์ให้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะ ก็จะคิดตามระยะทางนั่นเองนะคะ ราคาพิเศษแน่นอน และลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะ สามารถมาดูรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลย แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ เอกสารต่างๆนะคะ ค่อยตามมาทีหลังก็ได้นะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเกดได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกรถ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถคันไหนนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะคะ วันนี้เกดก็นำเสนอในส่วนของรถที่น่าสนใจรถที่เข้าใหม่นะคะ ดอกเบี้ยการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 เท่านั้นนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งออกรถได้เกือบทุกอาชีพด้วยนะคะ ขอแค่มีที่มาที่ไปของรายได้นั่นเองตรวจสอบได้นะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอน เก๋จะมารีวิวรถที่น่าสนใจนะคะ ราคาดีๆ เลขไมล์น้อยๆให้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ